สวัสดีครับ สวนไผ่แทนคุณนะครับผม อ่าก็หลังจากที่ มากักตัวนะครับ สิบสี่ วันนะครับ อยู่สวนไผ่แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตนะครับที่ในหมู่บ้านตามเคยนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ามัววุ่นวุ่นอยู่กับการทำเตรียมวัตถุดิบนะครับ ในการทำขนมตาลจำหน่ายในหมู่บ้านนะครับในตัวอำเภอนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลา ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมพอดีวันนี้นะครับมีโอกาสได้ กลับมาเก็บลูกตาลที่ที่นานะครับ แล้วก็ใกล้สวนไผ่ก็เลยจะพามาดูนะครับ ความคืบหน้านะครับของไผ่ซางหม่นนะครับ ผมที่ผมปลูกไว้นะครับ อายุปลูกนะครับก็ ปลายเดือนนี้นะครับจะครบสองปีนะครับ ผมก็วิวัฒนาการก็ตอนนี้ก็หน่อก็เริ่มมา มาเรื่อยๆนะครับ ผมเพราะว่า สองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่ผ่านมามี ฝนนะครับให้ความชุ่มชื้นนะครับ ก็ทำให้มีการกระตุ้นให้เกิดการออกหน่อนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหวงนิดนึงนะครับ ก็จะมาแวะมาดูบ่อยๆนะครับ แต่ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ให้ได้ดูกันนะครับ ผม ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ช่วงวิกฤตที่เกิดโควิดนะครับ หลายๆคนก็จะมีการกระทบ ในเรื่องของ อาหารการขาดแคลนอาหาร ขาดแคลน รายได้นะครับ ผมเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรผู้ปลูกไผ่และผู้ชื่นชอบในไผ่และแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปนะครับ ของคนประเทศไทยด้วยกันทั้งหมดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ให้สู้ๆนะครับผม อย่างผมก็ได้แง่คิดก็คือว่า หลังจากที่กลับเข้าไปใช้ชีวิตในหมู่บ้านตามเดิมแล้วเนี่ยก็ มีการเข้าไปทบทวนในเรื่องของแหล่งอาหารนะครับ ผมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมก็มีการทำการปลูก พืชนะครับ ระยะสั้นพวกผักสวนครัวเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ แตงกวานะครับ แล้วก็ มะเขือ อะไรผักอะไรที่เป็นพืชระยะสั้นที่มีที่มีให้พอได้เก็บได้กินนะครับในในในหลังบ้านของเราให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการทำคลิปนะครับให้ดูกันสำหรับวันนี้นะครับ สวนไผ่ก็เริ่มมีความชุ่มชื้นนะครับ ดูสังเกตจากสีของใบไผ่นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าเข้าสู่ฤดูฝนตอนต้นนะครับ แต่ว่ายังคงแห้งแล้งอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินดูกันนะครับว่า ไผ่ซางหม่นอายุจะครบสองปีแล้วเนี่ยของผมเนี่ยในพื้นที่อันแห้งแล้งและกันดารเนี่ยอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย จะเป็นลักษณะยังไงกันบ้างนะครับสำหรับไผ่ซางหม่นนะครับ จะดูกันว่ามันสามารถโตได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม จากจุดที่ถ่ายคลิปนะครับผมก็จะอยู่กลางๆนะครับของสวนไผ่นะครับผมก็เริ่มดูกันจากกอใกล้ๆเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับไผ่ซางหม่นนะครับผม ผมก็มีการเคลียร์นะครับอย่างที่บอกว่า มีการเคลียร์สางกิ่งเอ้ยสางกอแต่งกิ่งนะครับออกไปนะครับก็สำหรับกอนี้นะครับ ได้หน่อเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน่อนะครับด้านข้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> จะต้องมีการสางลำอันนี้ออกด้วยนะครับนะครับลำสีเหลืองที่ผมกำลังซูมให้ดูอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาจัดการนะครับ เพราะว่าลำเขาเป็นลำแก่ค้างค้างปีที่แล้วมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่านะครับลำลำที่ผมกำลัง ซูมมาให้ดูเนี่ยครับเป็นลำที่เพิ่งเกิดหน่อไอ ลอยเป็นลำได้ไม่นานนะครับสังเกตจากลักษณะลำที่ สีเขียวนะครับแล้วก็มีแป้งปกคลุมหน่อยๆนะครับเป็นลำที่เกิดได้ไม่นานนะครับผมตอนนี้นะครับก็ให้ กิ่งแขนงนะครับเริ่มแตกเป็นกิ่งแขนงมาให้นะครับลักษณะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ากิ่งแขนงจะค่อนข้างดกนะครับตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนเลยนะครับ จากจุดนี้นะครับก็คิดว่าลำนี้น่าจะสามารถที่จะ ตอนกิ่งนะครับขยายพันธุ์ได้ เป็นสิบกิ่งเลยนะครับสำหรับลำนี้นะครับผมก็ผมจะต้องอ รอให้กิ่งก็สมบูรณ์นิดนึงนะครับแล้วก็จะมาทดลองในการตอนกิ่งต่อไปนะครับผม อันนี้ ต้องทดสอบฝีมือกัน สักหน่อยนะครับผมสำหรับการตอนกิ่งนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูอีกตรงนึงนะครับด้านหลังเมื่อกี้ลืมดูไป ก็จะ มีหน่อนะครับ ออกมานะครับอันนี้มาจากข้างหน่อเลยนะครับข้างลำพูดผิดนะครับ เกตนะครับว่า ดินค่อนข้างที่จะแข็งมากเลยนะครับดูนะครับ ดินแข็งเพราะว่า ห่างหายฝนมาแล้วสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าก็หน่อก็ยังมีออกมาให้ชื่นใจนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เตะตานะครับของคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับผม หน่อจะมีส่วนมากจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับที่ที่ผมเดินดูนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดู อันนี้ โดยรวมนะครับสำหรับ แปลงไผ่อายุจะเข้าสองปีนี้ก็ มันก็จะมีส่วนที่ ส่วนที่งามนะครับคำว่างามผมคือมันก็จะโตกว่าเพื่อนแล้วก็จะเขียวเขียวชอุ่มนะครับผมอย่างจุดจุดที่กำลังแพนให้ดูนี้จะเป็นช่วงกลางๆนะครับของ ของแปลงไผ่นะครับก็ สีสันใช้ได้นะครับใบเขียวเข้มนะครับต้นสูงตระหง่านนะครับต้นสูงนี่ ผมว่า น่าจะแตะที่ เจ็ดแปด เมตรได้นะครับ ปลายยอดของเขานะครับ จากจุดนี้นะครับผม ต้นนี้ผมสางลำบอกสักเกลี้ยงเลยนะครับ ก็มีหน่อออกมาให้ชื่นใจนะครับสองหน่อนะครับแต่ลำค่อนข้างที่จะ ลำเล็กนะครับผม นะครับ จะมีหน่อเริ่มเกิดมาเรื่อยๆนะครับจากจุดที่ผม ถางหญ้าออกไปนะครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็น ไผ่ที่ผม เง่าไผ่ต่างๆนะครับไผ่พวกไผ่สร้างดำไผ่ด้ามขวานเอ้ยแล้วก็ไผ่สร้างไพรนะครับผม ที่ผม ขุดชำแล้วผมก็เอามาปลูกนะครับตอนนี้ผมเริ่มปลูกแล้วอันนี้รดน้ำช่วยนะครับผมเพราะว่ามันแล้งนะครับ อย่างกอนี้นะครับ ก็ไม่เจอกัน ไม่กี่วันนะครับหน่อตรงนี้ก็ ขึ้นลำแล้วนะครับ ขึ้นสูงแล้วนะ ลักษณะของไผ่ซางหม่นนี่ก็ เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับสำหรับหน่อนะครับ ค่อนข้างที่จะ สวยได้เรื่องนะครับทีเดียวนะครับ ไผ่ซางหม่นแปลงนี้นะครับจะบอกว่าไม่มีระบบน้ำให้เนาะ ก็ท่านเทวดาท่าน ให้ความเมตตานะครับมาเข้าปีที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้น่าจะ สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมเพราะว่าระบบน้ำ เราจะมาแล้วนะครับจะเป็นการ เอาระบบน้ำเข้ามาดูดน้ำบาดาลที่ ได้เจาะ ไว้เมื่อปลายปีนะครับ ก็จะเอามา support นะครับดูแลสวนไผ่โดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งนะครับของการเจาะบ่อบาดาลก็คือจะ ได้ช่วยนะครับในเรื่องของนาข้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะครับผม อย่างกรณีนะครับไปใกล้ ดูลักษณะ ของหน่อนะครับ จะสังเกตว่าหน่อที่ได้มานะครับช่วงนี้จะ เกือบทุกเกือบทุกกอนะครับก็คือจะมีลักษณะคือ ลำเขาจะหน่อหน่อเขาจะมีขนาดที่จะใหญ่ฐานฐานของหน่อครับจะมีขนาดที่ใหญ่ กว่า ลำแม่นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ตามอายุไผ่นะครับผม อ๋อกอนี้ไม่มีสักหน่อเลยโอ้ยมีครับมีมีมี ผมมองไม่เห็นอยู่ด้านข้างนะครับซ้ายมือนะครับผม อันนี้ก็กำลังแทงหน่อขึ้นมาด้านข้างนะครับ นี่มุดมุดออกมาจากกอ ไกลพอสมควรนะครับ อ่าอันนี้ก็ รอบเป้าอีกแล้ว มาดูอีกกอหนึ่งนะครับก็ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับยังเป็นหน่อ อ่าเพิ่ง มีความสูงได้ไม่เท่าไหร่นะครับก็คือมาดูอาทิตย์นี้นะครับก็ กลายเป็น หน่อบินขึ้นไปหมดแล้วนะครับ สองหน่อนะครับ จากจุดนี้นะครับ ก็ ขอให้ บินขึ้นไปอย่างสมภาคภูมินะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้ หน่อเขาฝ่อหรือว่าลำขาดน้ำนะครับผม ก็หวังว่าฝนจะมาช่วยนะครับในเร็วๆนี้นะครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับของไผ่นะครับถ้าถ้าเกิด มีการขาดน้ำในช่วงที่เขาให้หน่อนะครับ จากจากเท่าที่เห็นนะครับเขาจะเลือก หน่อที่จะฝ่อเนี่ยจะไม่ใช่หน่อที่ สูงบินขึ้นเป็นลำแล้วนะครับส่วนมากจะเป็นหน่อที่ อยู่ข้างล่างนะครับผมที่เขาจะมีการลักษณะฝ่อให้เห็นนะครับผม โอ้กอนี้ กอนี้เหมือนจะต้องสางสางลำออกไปนะครับ ตรงที่ข้างๆหน่อเห็นไหมครับ ผมก็น่าจะต้อง จัดการนะครับลำนี้ออกไปนะครับผม ก็ จะได้ไม่เบียดชิดกันเกินไปนะครับผม คิดว่าผมน่าจะ อมองไม่เห็นเพราะปกติผมต้องตัดออก นะครับ ลักษณะซางหม่นนะครับ ถึงหน่อเราจะไม่อวดอวบอ้วนนะครับในปีนี้นะครับผมแต่ชื่อว่าในปีต่อๆไปนะครับจะเพิ่มขนาดขึ้นมาแน่นอนนะครับผม ค่อนข้างที่จะแรงมาก ดูนะครับ นี่คือจาก จากที่ให้การจากที่ทำการ ตัดลำสางกอไปนะครับ สังเกต ตรงนี้ผมจะตัดทิ้งไปประมาณ สองสาม ลำสองลำนะครับ แล้วก็มีการสางกิ่งแขนงออกเล็กน้อยนะครับด้านล่างนะครับ ก็มีหน่อออกมานะครับ จะเป็นลำใหญ่นะครับ ฐานของลำนี่ไอ้ฐานของหน่อนี่ใช้ได้เลยนะครับผม ซางหม่นแท้ๆนะครับผม เดินดูต่อ นะครับ นี่ก็เริ่มเป็นหน่อบินละนะครับ สวยชอบชอบชอบ ด้านข้างตรงนู้นจะเป็นนาข้าวนะครับผม ก็อันนี้กันไปนะครับ เพราะว่าสวนไผ่เราจะอยู่เคียงคู่กับนาข้าวนะครับผม เป็นการจัดสรรพื้นที่นะครับ นี่ <laughs> อันนี้เป็นบ่อบาดาลของผมนะครับ ก็เตรียมไว้นะครับรองรับการทำ ระบบน้ำให้กับสวนไผ่แล้วก็นาข้าวนะครับผมอันนี้ น้ำน้ำพร้อมมากนะครับรอ อุปกรณ์นะครับเข้ามา ช่วย support นะครับผมอันนี้ก็ ภายในปีนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับผม ระบบน้ำของสวนไผ่ของเรานะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหน่อ ของอันนี้เป็นป้ายสวน นะครับผม ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนสวนจะต้อง มาผ่านจุดนี้นะครับผมป้ายเล็กๆนะครับของสวนไผ่แทนคุณนะครับผม นี่ก็จะพอจะมองเป็นอุโมงค์ได้นะครับ ถ้ามองจากตรงนี้นะครับในลักษณะของการปลูกของผมตรงนี้ก็คือจะเป็นสี่ที่สี่คูณสี่เมตรนะครับ ก็จะ ตรงกลางก็จะเป็นร่องไปประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่ผมนะครับพาเดินดูนะครับหน่อไม้ไผ่ซางหม่นนะครับแล้วก็ดูลักษณะลำลักษณะหน่อทั่วไปนะครับของไผ่ซางหม่นนะครับอายุกอกำลังอายุกอปลูกนะครับจะเข้าปีที่สองนะครับก็ ลักษณะก็ ที่ไม่มีระบบน้ำนะครับก็ได้ได้มาขนาดนี้ก็ยังถือว่าน่าพอใจสำหรับผมนะครับผมน้ำมี เป็นปัจจัยหลักๆแล้วก็มีความสำคัญนะครับมากๆนะครับกับ ระบบสวนไผ่นะครับผมเพราะว่าสวนไผ่เนี่ยเป็นเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับเพราะว่าระบบรากหรือว่าการเจริญเติบโตนะครับ มีน้ำเป็นปัจจัยหลักๆนะครับในการ ความสวยงามหรือว่าการโตแบบก้าวกระโดดหรือแม้แต่การ ดูลักษณะของแปลงนะครับที่เราจะปลูกว่าแปลงนี้จะโตดีหรือไม่นะครับ น้ำมา หลักๆแน่นอนนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีที่ทางสวนไผ่แทนคุณของผมเนี่ยจะมี ระบบน้ำนะครับแบบบ้านๆนะครับก็คือสูบน้ำก็คือรถปกตินะครับแต่ว่าจะจะไม่ได้ รอเฉพาะน้ำฝนอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าอายุของไผ่เนี่ยเขาเขาครบปีที่จะต้องมีการ ให้น้ำแบบสม่ำเสมอนะครับผมผมคิดว่า ตัวเนี้ยผมจะต้องมีการเตรียมนะครับให้อย่างแน่นอนนะครับผม แต่มาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับ คลิปเมื่อกี้ที่พาเดินดูนะครับก็ สำหรับหน่อที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เคยเห็น เมื่อปีที่แล้วนะครับ ลักษณะของกอที่ยังไม่สมบูรณ์เพียงพอแล้วก็มีการให้หน่อออกมาในช่วงที่อากาศค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ หน่อเขาจะมีฝ่อบ้างนะครับแต่ว่าลักษณะของการฝ่อของหน่อเนี่ยเขาจะไม่ได้เลือกฝ่อที่ ที่หน่อที่เขามีการพุ่งขึ้นไป เพื่อที่จะแทงไอ้คลี่ออกเป็นลำต่อไปนะครับแต่เขาจะเลือกหน่อที่เพิ่งเกิดใหม่ นะครับไม่จะเป็นหน่อที่กำลังจะโผล่พ้นดิน แล้วหน่อที่ขึ้นมาประมาณสัก สองสาม นิ้วนะครับจะจะเป็นฝ่อตรงนั้นนะครับชื่อส่วนใหญ่นะครับผม ไผ่ซางหม่นเนาะเป็นไผ่ใช้ลำ หน่อสามารถรับประทานอาหารได้หน่อดกนะครับรับประทานอร่อยด้วยนะครับผมก็สำหรับทุกคนที่ ปลูกไผ่ซางหม่นกันนะครับก็อย่างน้อยๆนะครับก็เรามีแหล่งอาหาร เรามีแหล่งการสร้างงานนะครับผมสำหรับไผ่ซางหม่น ก็ต้องมาคอยติดตามดูกันนะครับว่าทิศทางไผ่ซางหม่น ของเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศนะครับจะเป็นไปยังไงแต่ตอนนี้ สำหรับปีพศนี้นะครับไผ่ซางหม่นก็ยังเป็นไผ่ที่น่าสนใจนะครับของหลายๆท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็พาเดินดูนะครับไผ่ซางหม่นของสวนไผ่แทนคุณมาพอสมควรและก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิป มาจนจบแล้วก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กันเพื่อดูคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมก็จะพาไป ดูการดำเนินการในเรื่องของไม้ไผ่ในหลายมิติมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังคงเน้นย้ำตามสไตล์ของสวนไผ่แทนคุณก็คือเป็นการปลูกเพื่อศึกษาปลูกเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ไผ่ปลูกเพื่อการเรียนรู้รวมไปถึงปลูกเพื่อการแบ่งปันการแลกเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมสวัสดีสวนไผ่แทนคุณนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ